ท่านผู้ฟังคะที่ประชุมครม.นั้นมีมติอนุมัติงบกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อดำเนินแผนงานโครงการฟื้นฟูเกษตรกรที่ประสบอุทกภัย ในปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด กรอบวงเงินเนี่ย สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ล้านบาท ตามที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เสนอนะคะ แปด โครงการ มี การฟื้นฟูอาชีพหลังน้ำลดนะคะ ก็จะมีโครงการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตข้าวของเกษตรกรผู้ประสบอุทกภัย โครงการสกัดการระบาดของโรคแมลงศัตรูพืชเชื้อราและการสนับสนุนพันธุ์พืชและปัจจัยการผลิตเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรที่ประสบภัยพิบัติปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ดทับหกสิบแปด ค่ะ โครงการฟื้นฟูเกษตรกรผู้ปลูกหม่อนไหมที่ประสบอุทกภัยนะคะ โครงการฟื้นฟูอาชีพเกษตรกรผู้ประสบอุทกภัยปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด โครงการส่งเสริมทางเลือกอาชีพด้านประมงการเลี้ยงสัตว์น้ำในบ่อพลาสติกและในกระชังบก สองนั้นคือเรื่องของการฟื้นฟูพื้นที่เกษตรและซ่อมแซมเครื่องจักรกลเกษตรค่ะ มีโครงการปรับระดับพื้นที่เกษตรและฟื้นฟูพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากภัยระยะหลังน้ำลดปี หกเจ็ด นี่นะคะ โครงการการซ่อมแซมและฟื้นฟูเครื่องจักรกลเกษตรขนาดเล็กหลังน้ำท่วม ในส่วนที่สามนั้นเป็นเรื่องของการลดภาระหนี้สินของสมาชิกสถาบันเกษตรแล้วก็กลุ่มเกษตรกรค่ะ การลดดอกเบี้ยเงินกู้ให้แก่เกษตรกรสมาชิกสหกรณ์กลุ่มเกษตรกรที่ประสบอุทกภัยปี หกเจ็ด นะคะ มีการขยายระยะเวลาการชำระหนี้สมาชิกสหกรณ์กลุ่มเกษตรกรแล้วก็ชดเชยความเสียหายของทรัพย์สินของสหกรณ์กลุ่มเกษตรกร ที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัย เพื่อที่จะสร้างรายได้หรือลดรายจ่ายแล้วก็บรรเทาความเดือดร้อนให้กับเกษตรกรที่ประสบอุทกภัยค่ะให้สามารถทำการผลิตแล้วก็ประกอบอาชีพการเกษตรได้ทันทีนะคะหลังน้ำลดสามารถสร้างรายได้และผลผลิตเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในครัวเรือนได้ในระยะเวลาสั้นนะคะอันนี้ก็เป็นมติครม.ที่ให้งบกลางนะคะให้ใช้งบกลาง สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ล้านบาทฟื้นฟูเกษตรกรหลังน้ำท่วมค่ะ